เริ่มเข้าสวนแล้วนะเจ้า ไป วันนี้เป็นวันแรกแหกหมาน ที่จะพาทุกคนไปแอวเข้าสวนก่อนนะเจ้า ก่อนอื่นก็สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะพาทุกคนไปแอวสวนนะเจ้า เป็นเดือนนี้แล้วนะเจ้าทุกคน ที่บ่ได้ไปสวน แหมสวนก็เป็นสองเดือนแล้วบ่ได้ไป แต่วันนี้จะไปสวน สวนที่ป้าเวียนเคยไปทุกคนไปนะเจ้า เขาจะไปพอว่าความพร้อมของใบลำไย พร้อมหรือยังนะเจ้า ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็แหมประมาณสี่ห้าวันป้าเวียนจะ พ่นสารเปิดตาดอกนะเจ้า ไปไปด้วยกันนะเจ้า มาเปิ่นกำลังสีเข้าหนวดเข้านะเจ้า บรรยากาศคลอยค่ำยำแรงนะเจ้าทุกคน นี่ประมาณสามโมงกว่านะเจ้าป้าเวียนมาแอวสวน จะประมาณนี้นะเจ้า อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลงแล้วนะเจ้า ช่วงนี้บ้านป้าเวียนค่อนข้างจะหนาวนะเจ้า ดูบรรยากาศตอนแลง โอ้ว่าภาพออกมาจะสวยงามก็ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว อืม อ่าถ้าทุกคน ไม่ได้พ่นง่ายเฮียก้าสาร ใบลำไยยังอ่อนอยู่เลย ก่อน อืมหญ้ากระตุยดี ตัดหญ้าที่มันบ่ตุยนะเจ้า เพราะว่า ป้าเวียนฉีดยาบ่ถึงมันนะเจ้า มันก็เลยไม่ตุย ต้องถอนมันออกนะเจ้าทุกคน อันมันจะแผ่เมล็ดออกแหมนะเจ้า นี่ขนาดป้าเวียนพ่นยาแล้วนะเจ้า นี่ทุกคน ขนาดป้าเวียนพ่นยาแล้วนะเจ้า นี่มันยังขึ้นมาเห็นเต็มเลยนะเจ้า เดี๋ยวรอถ้ามันขึ้น เยอะๆแล้วป้าเวียนจะเอายามาพ่น เพื่อตีบ่ฮื้อมันได้แผ่เห็นนะเจ้า นี่วัดผู้หลวงทุกคน เต็มหมดเลย เราต้องบ่ฮื้อมันตันได้ออกดอก ปล่อยมันขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวป้าเวียนจะเอายามา ฉีดมาพ่นให้มัน จะได้จะต้องแผ่พันธุ์มันจะ เจ้าทุกคน ป้าเวียนก็ไปเดินพอสวนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า กับใบลำไยยังบ่พร้อมเด้อนะเจ้าทุกคน ก็ประมาณ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะ มาพ่นสารเปิดตาดอกได้นะเจ้า สรุปแล้วลำไยป้าเวียนก็ยังบ่พร้อมตีฮื้อสารแต่นะเจ้า ใบยังบ่แก่แต่เจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไปเพียงแต่อีกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเวียนคนเหนือด้วยนะเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อป้าเวียนได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเจ้า คลิปต่อไปนี่ป้าเวียนจะไปเนี่ยอะหยังไปทำอะหยังฝากติดตามด้วยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า